อิงในเมลอะครับ
สวัสดีครับผม
จบ คุณอย่าไปอิงในโทรศัพท์เครื่องโน้นเครื่องนี้ไม่มีโทรศัพท์
ช่องลุงนัทชาแนลนะครับเด้ ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด
ไม่อิงอะไรเลยแต่จำ password ไม่ได้อย่างเงี้ย
้ อ ครับผม
มันก็ลำบากเนาะ
คลิปนี้ก็ มาชมอยู่บ้านนะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่ง ในบ้านเฮ็ดกับข้าวครับผมเนาะเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่เนาะได้หยังกินเนาะไปเบิ่งกันครับผม
ไม่ลำบากแค่เขาคนเดียวหรอกพี่ มันลำบากเพื่อนสมาชิกที่เป็นเพื่อนกันด้วย
มาชมกับข้าวเด้อครับเด้อเอา
ท่านได้เป็น เราไปอยู่นอกห้อง
มาชมกับข้าวเด้อครับเด้อชมกับข้าวเด้อครับผมมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้แกงไก่ใส่ผักสารพัดสารเพ ใส่ผักกะหล่ำครับใส่ผักกะหล่ำเนาะ ใส่ผักกะหล่ำครับนี่ผักกะหล่ำผักชี นะแล้วก็อันนี้ไก่เปิดเบิ่งกันนะ โอ้ยไก่บ่มีแต่น้ำครับมีแต่น้ำไก่บ่ได้ใส่เสียเนาะ นี่ข้าวต้มครับอาหารเสริมอาหารเสริมครับผม
งานนอกพื้นที่นะพี่เนาะ
สวัสดีครับช่องลุงนัทชาแนลนะครับผม
ครับ เขาเกี่ยวข้าวเสร็จอะไรเสร็จมีคนรับจ้างเลี้ยงวัวนะพี่นะ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
เออผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกัน เขาจับตัวเล็กๆมาแล้วก็เอาไปเลี้ยงตอนที่เขาทำนาเสร็จทางโซนอีสานเขาก็ไปลงแล้วก็เลี้ยงโตๆหน่อยเขาก็เปลี่ยนมือ
ดวง เอานี่ของอีล่วงน่ะ ของอีล่วงน่ะ
เออเขาก็ได้ราคานะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงแบ่งลูกเนาะ คนนึงออกแรงอย่างเดียวอีกคนนึงเป็นนายทุน เออเขาก็มีระบบนี้เหมือนกันนะผมเพิ่งจะรู้
ไก่จานเดียว
เก็บเลย
ให้เขาเลี้ยงอย่างว่าได้สี่ตัวเขาคนเลี้ยงได้สามตัวแล้วเลี้ยง อ๋ออย่างนี้เขารับผิดชอบเรื่องอยู่เรื่องยาเรื่องอะไรหมดเลยใช่ไหมพี่การ เรื่องอยู่เรื่องยาผมเพิ่งจะรู้ว่ามีเหมือนกันผมก็ศึกษามาเนาะ การดูแลที่ใกล้ชิด แล้วก็ ดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่คนดูแลเนาะ
พี่บีเอาบ่มื้ออื่น แต่ว่าก็
อ๋ออย่างนี้เรา
เฮ็ดหนังแล้วแต่สิไปกรอกสามถุงนะ
สมมุติว่าเราลงไป 10ตัวงี้เราก็จะได้ สามตัวสี่ตัวงี้ใช่ไหมพี่
จะไล่ถามมันแล้วอีกวันหนังหาเขาบอกเออ
เอา
มื้อบ้านหยัง
วันเสาร์
มื้อวันเสาร์บ่
เออเราบ่เอา
เราบอกดอกวันอาทิตย์เราหยุดเด้ที่ไหนลืม เราบอกแล้ว พอเลยว่าเอาไปให้วันจันทร์น่ะนะ วันจันทร์ให้เอาวันหยุดเราหยุดมื้อนึงวันอาทิตย์เราบอกไปแล้ว แล้วก็สิมื้อนี้กับมื้ออื่นเราก็สิทยอยเอาตัวนี้หมดแล้วว่าแต่วันอาทิตย์เราหยุดวันจันทร์เขามาให้เราอะ
อ่า มัน เอ้าเขาจะไปเอาหนังยังไงล่ะนะมื้ออื่นวันเสาร์เนาะ
มื้อใด เออเอาได้หนังอะ
เขาเลี้ยงเยอะเนาะเขาดูแล
โอ้มื้อ
แล้ว
เยอะมาก
อื่นเรายังมาขายอยู่เนาะ
มาขายวันอาทิตย์เราหยุด
ลืมลืมลืม
ยังไงอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แม่คิดว่า
เขาบอกว่า
วันอาทิตย์เจ้าของจะไปเอาหนังบัดใดเจ้าของเปลี่ยนใหม่แล้วเจ้าของไปเอาวัน
มาอยู่เนี่ยโอ้ 20 30 ตัว
เออ
จันทร์อังคาร
พี่
เอากรอกมือวันอาทิตย์ก็ได้เนี่ย
ครับ มาจากโอ้มาจากไกลผมก็เพิ่งจะรู้ว่าโอ้
ของวันอาทิตย์ส่งแล้ววันจันทร์เนาะ
อาชีพแบบนี้ก็
อืม
ไม่เอาลูก
ครับก็เลยพอได้ศึกษาพอได้
เล่นก่อน
อืม
คุยกับพี่นี่แหละเนาะ แต่เพื่อนสมาชิกจะว่าอ้วน
โอ้ตัวนี้กรอกอันส่งมื้อวันอาทิตย์เนาะ
เราเป็นคนชอบถาม ชอบซอกแซก
ตกสามถุงในเฮาส่งวันอาทิตย์
แต่วันเรามาขายเขาเลื่อนใช่วันจันทร์
บ่
รู้เนาะ
อันส่งของเฮา
โอ้เออเออเออ
เอาเลี้ยง
เอาโซ่เฮาเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวหน่อยได้สาม
อืม
เหมือนเป็นไรวัว
ถุงเขากรอกสู่วันอาทิตย์ได้มื้ออื่นเขากรอกก็ได้นะ ให้กรอกมื้อนี้มื้อนี้วันศุกร์
กรอกมื้อนี้กรอกไว้
มื้ออื่นเออสบายแน่
อืม
มื้ออื่นเออมื้ออื่นเขาได้ทอดเลยเนาะ บ่
ทอดมื้อนี้ต้องกรอกมื้ออื่นทอด
มื้อนี้ทอดสิบ่ยากเนาะ
อ่า
ถ้าที่เขาทอดตะเวนก็สิได้เลื่อนใส่เนาะสิได้กรอกใส่ในจักหน่อยนะ ว่ากรอกใส่แบบนี้ก็เหลือแล้วสามถุงเนาะ
พออยู่
มัด พอแล้วเนาะ
อืม แต่ว่าเฮาทอดไว้แล้ววันอาทิตย์ให้แม่ได้กรอกแต่เช้าหั่นดอก พอก็ออกส่งแต่เช้า วันจันทร์ได้เอาไปแลกหนัง เอาไปใช้หนี้พร้อมแลกหนังพร้อม
นี่แหละพี่
เพราะว่าเฮาเอาแคปมื้ออื่นเฮาบ่ได้ไปจ่ายเราเด้
ผมที่ผมไม่อยากเลี้ยงผมเคยคิดอยาก
อืม
เราบ่เอา
ที่ผมเคยพูดหลายครั้งอะพี่
เฮาเลยไปเอาหนังฟรี
ผมเคยคิดว่า กลับมาอยู่ที่เนี่ย
อย่างนั้นคือ
วันจันทร์วันจันทร์เอาไปจ่ายหนี้
หญ้ามันก็รกหญ้าขนนะ
วันอังคารเอาไปจ่ายหนี้
แล้วผมคิดว่าผมจะดึงลวด
วันพุธไปจ่ายหนี้
เอา
หนามล้อมรอบให้หมดเลย
วัน จันทร์
แล้วก็ปล่อยเขาอยากลงเขาอยากกินเขาอยากปล่อยเขาอยู่ตรงนี้แหละ
วันจันทร์เขาไปเอาหนังอีกเทื่อนี่บ่
ก็เป็นหนังซ้อนสอง
แล้ววัวเนี่ยเขาก็ให้ผมมาเฉยๆ
อืม
แต่ว่าเฮาเอาแคปไปจ่าย
พี่ไอตัว
อืม
นมนะที่มันออกลูกมาเป็นตัวผู้เนี่ย
มื้อวันจันทร์เอาแคปไปแลกมันบ่
อืม
วันอังคารเอาแคปไปแลกมันบ่
ทางโคราช
อืม
วันพุธไปจ่ายแคป
ญาติของ 600ของเพื่อนกันเนี่ย
ไปจ่ายหนัง
อยู่นั่นเขาบอกให้เฉยๆเลย
เอาแคปไปจ่ายหนัง
ไปป้อนนมเอา
อันนี้เอาเบิ้ลอยู่บ่หามือวันจันทร์เนี่ยเอาเบิ้ลอยู่
เบิ้ลแล้วเนาะ
แล้วเขามีหลายคอกหลายเยอะ
แคปบ่ทันได้ค้างถุงอยู่เนาะ
มันข้างเด้
อืม
มันใส่ถุง
แล้ว
เดี๋ยวนี้
ไว้แล้วติ
ก็คิดจะเลี้ยงทีนี้ผมมาดูแล้วผมมาคิดคำนวณวิธีการ
เออ แคปบ่ทันได้ค้างอยู่
โอ้มันมียานั่นยานี่ ต้องถึงเวลาต้องทำไปเท้าเปื่อยปากเปื่อยอะไรเท้าบวมปากเปื่อยอะไรพวกนั้นนะผมไม่เข้าใจเนาะ โอ้เครื่องใหญ่แล้วทีนี้พี่หนักไปกว่านั้นคือผมมาเลี้ยงแล้วผมผูกพันอะ แล้วผมจะทำยังไงไม่เอาดีกว่า นะครับปูปลาเลิกเลี้ยงนะครับตอนหลังมาเห็นแพะเนื้ออีกอยากเลี้ยงอีก ไม่เอานึกถึงตรงนี้แหละที่ตรงผูกพันกับมันนี่แหละ เช้าเรากลับขึ้นไปบ้านที่ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ส่งให้มันก็นั่นแหละมันก็ไม่อยาก เบียดเบียนให้เขามาเอาไป ส่งเขาเนี่ยน้ำตาไหลเลยล่ะ สาร เราเคยเล่นเคยแล้วมันก็เล่นเห็นเราวิ่งมาหากัน หัวมุด
เอาท่านได้ต้มบ่
โป๊ะมันท่านเด็ดเถอะ
เอาไฟขึ้นแล้วบ่
นะเอาขึ้นอีกก่อนเอาขึ้นแล้วก็ว่าเอาขึ้นเอาขึ้นอีกรอบสองก่อน เริ่มอ่อนแล้ว
ถูกพี่ รักเหมือนลูกอ่ะแล้วนี้มาคิดดูแล้วนั่นน่ะจะเป็นเหมือนอาการเหมือนกันนะพี่แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งมีชีวิตอ่ะผมไม่อยากจะยุ่งไม่อยาก
มันเศร้ามันไปซ่าเนี่ยได้แรงไกลมาเศร้าเนาะ
เบียดเบียนอะไรเลี้ยง ปูปลาก็ไม่อยากจะ
ยัดตรงนี้
เอามันไปเก็บนะ
เขาก็ทำกันเป็นอาชีพแต่เราคิดเยอะหรือเปล่าหรือว่าเรา
อันหนาไหม
เริ่มปลงแล้วไงพี่ผมเริ่มปลงแล้ว ไม่อยากยุ่งละ เลี้ยงปลาไปแล้วก็จับมาอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันก็เป็นอาหารนะเนาะผมก็ไม่อยากยุ่ง ปล่อยทุกวันนี้ปล่อยทิ้งหมดเลย ไปอยู่ภาคใต้กลับมาเองเขาเลี้ยงแพะอยากเลี้ยงแพะอีกแล้ว600บอกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่ต้องสตาร์ทเลยนะถ้าสตาร์ทแล้วยาว ครั้งที่แล้วก็เลี้ยงไก่ไปหน่อยนึงเลี้ยงเล่นๆเผลอแป๊บเดียว600พอโผล่มาอีกทีผมเลี้ยงถึง300-400ตัวพี่ไก่ชนอ่ะโอ้โห600กว่าตายแล้วทีนี้ นั่นแหละ ทุกอย่างเลย เขาบอกไม่เอาไม่ให้ทำอะไรละเพราะทำแล้วบ้า
มีที่นอนที่สักคน
พอทำแล้วไม่มีเวลาดูแลเพราะถ้ามีเวลาดูแลก็หมกมุ่นบ้าอยู่นั่นแหละพี่หนามไผ่ผมอะ600บทนี่ผมไปทำผมทำขนำน้อยนอนอยู่กับไก่เลยนะ ผมเลี้ยงวัวเลี้ยงผมกะจะเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะผมก็จะไปอยู่กับวัวเลี้ยงเขาก็บอกอย่ายุ่งเลย ทำเฉยๆดีกว่า
ใส่ก่อน ห้องเช่าห้องนี้ที่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน
นั่นแหละพี่ ประมาณนั้นแหละผมก็เลยพอละอยู่แบบสงบสงบดีกว่า อยู่แบบไม่วุ่นวายอะวุ่นวายให้น้อยที่สุด เราไม่มีเวลาที่จะไปมีกำลังอะไรขนาดนั้น โอ้ยากอยู่แต่เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรเนี่ยพี่หนามไผ่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นใช้เครื่องทุ่นแรงหมดแล้วเนาะ ทำเครื่องทุ่นแรงเครื่องอะไรอะ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะ ทำสมัยแล้วก็ โอ้คิดไปถึงนู่นพี่หนามไผ่ ผมคิดไปถึงเนี่ยจะเลี้ยงไอ้วัวเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะไปบอกผมจะติดต่อไอ้แขวงกรมทางไว้เลยที่เขาไปล้อตัดหญ้าข้างทางเนี่ย เออเอามาขายให้ผมเลย เอาวิ่งรถมาให้ผมเลยเท่าไหร่ก็คุยกันว่างั้น วิธีง่ายๆวิธีเราไม่ต้องเหนื่อยคิดไปถึงนู่นอ่ะ เพราะมันออกทุกวันอ่ะออกสายนู้นสายนี้แล้วก็หญ้ากลางถนนอะเนาะ เออคิดอย่างนั้นเลยนะเออถ้าเขาไม่กินเขาไม่เอามาขายเราก็ในสวนเราก็เยอะอะไรเงี้ยปล่อยให้กินแบบอัธยาศัยเลยว่างั้น คิดไปถึงนู่นแล้วอะวางแผนแล้วอะ ครับครับ ผมก็คิดนะตอนนั้นผมซื้อเครื่องสับหญ้าสับอะไรมาไว้หมดแล้วนะผมทำโอ้คิดไปคิดมาไม่ไหวว่าเราก็ไม่มีเวลา ถูกพี่ เออนั่นแหละ แล้วที่ของไอ้มีนั่นเรามีรถไถน้อยอยู่ คาดข้าวหว่านข้าวโพดซะเลยแล้วก็ตัดข้าวโพดอ่อนมา ใส่เครื่องบดสับให้มันกินอะไรอย่างเงี้ย คิดไปนู่นละอยากจะพักผ่อนไม่อยากยุ่งไม่อยากสุงสิงไม่อยากจะอะไรนะ ว่าอย่างนั้นโอ้ยเอา ว่ากันไปพี่ แต่มันมาติดอยู่ตรงที่ว่ามันมีชีวิตแล้วเราต้องผูกพันกับมันเนี่ยมันทำให้เราทำไม่ลง เออ ครับครับเอาเชิญสมาชิกสนทนากันเนาะเออเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง ครับครับไม่มีอะไรหรอก ไม่ใช่ชีวิตที่มันยุ่งยากอะไรนักหนาหรอก ก็ประมาณนั้นแหละครับ
คลิปนี้ เพียงแค่นี้นะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะครับเนาะครับผมครับสวัสดีครับ